สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า นี่ยายติ๋วก็ได้รับของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ จากแม่สร้อยสลานะคะ มาลุ้นกันเมืองจ้า ว่าจะมีอีหยังค่ะของขวัญปีใหม่จ้า ปีกายนี้ได้โคกหินเด้อค่ะเด้อปีนี้ได้หยังเนาะค่ะเนาะ จ้ามาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณ แม่สอยสลาและครอบครัวมากๆนะคะ จะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันสุขุสุขคนเด้อ บ่เจ็บบ่ไข้ หนูเทียนก็ให้เจริญในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรง โอ้ยเป็นอย่างน้อสองลังเด้อค่ะเด้อนู้นนี่อีกลังหนึ่งจ้ะ แม่ติ๋วจะพามาลุ้นจ้ะ ลุ้นกันเมืองจ้ะ นี่คือของขวัญปีใหม่ของแม่ติ๋วนะคะ มาก่อนหมู่เลยค่ะสองกระลังค่ะ แอบจ้ะ โอ้รัดดีขนาด
เอาหัวจังได๋ที่
อืบ โอ้ซ่อนสองลังสามลังมาพี่น้องจ้า มาเมืองนับกัน ยายติ๋วใส่ขาตั้งผิดอันแล้วก็เลย สิบ่ค่อยเห็น โอ้ได้สั่งกระดาษขายยัง นั่นเลย โอ้หม้อไหม้ค่ะหม้อไหม้มาเลย <laughs> โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ยเอ๊ะพูดนะ นี่นะคะ โอ้นางอูได้ขัดหมออีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> จ้ะ หมองามๆจ้ะแต่ว่าก็จะคัดเอาค่ะ หนาขนาดเลยหม้อสแตนเลสนะคะ อันนี้มันถุงยังน้อจ้ะเดี๋ยวย่ายเอาออกมานี่ก่อนเด้อโอ้เย็นอยู่ด้วยจ้ะแม่หวานเย็นอยู่จ้ะ เย็นอยู่ค่ะ พอดีเลยเย็ดอยู่จะปั้นผ่าพื้นนี่จะเอาห่อข้าวต้มขึ้นเมื่อสองพื้นนี่ จ้ะ นี่ เย็ดอยู่จะเอาห่อผ้าห่มขึ้นเมื่อให้นะห่อข้าวต้มขึ้นเมื่อให้นะคะ อึ๊บ อึ๊บ จ้ะปลาค่ะปลา นี่ค่ะ บ่แม่นว่าขายหน้าขายตาเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะหมอใหม่อีหลี <laughs> น่ารักจังเลย อันน้วยนี่ของพ่อลูกบอกคือเนี่ยมีฟ้าพร้อมค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ติ๋วคัดไส้ค่ะ โอ้ยกำลังพอดีงามเลย หมอ ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาแม่น้ำท่าจีนค่ะ ปลาโอ้บ่แม่น10 กิโลหุ่นบ่นี่ จ้าแล้วก็เขาก็มาเปิดกล้องที่สองกันก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า ว่ามีอะไรเอ่ย จ้าของขวัญปีใหม่ยายติ๋วปีนี้ได้สองกองก่อนหมู่เด้อค่ะเด้อ อึ๊บ อึ๊บ โอ้แม่นหยังเนาะฮะนี่เนาะคือเหลื่อมภาพภาพบัดนี้ คือบ่ปื้อคืออันนั้นเนาะบัดนี้เนาะคือมางามแท้ ป๊าด พี่น้องจ๋า อ่ะเมืองซอยกัน ปีนี้ได้หมอค่ะ ได้เป็นคนพิเศษแน่หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะได้เทิงหมอใหม่ได้เทิงหมอใหม่ <laughs> เออผ้าเช็ดตัว จ้าขอบใจนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าผ้าเช็ดตัว หนึ่งผืนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ได้ห่มหนาว หม้อนะคะ เพิ่นบัดนี้ยายติ๋วจะเว้าสู่ฟังนะเพิ่นบอกว่า จัดของให้ เพื่อนพ้องน้องพี่กันเบิดสุคนล่ะถ้าผู้ใดหลงฝาให้ส่งกันเอาเด้อว่าซานบอก เออ เพราะว่าเพิ่นก็ลืม เพิ่นเอาใส่แล้วเพิ่นจับฝาใส่โลดจักมันใส่กันได้บ่ว่าซั่นแม่ติ๋วก็จะลองมึงเนาะค่ะเนาะ เออโอ้มีส้มโอด้วยค่ะ หมอออกลูกมาเป็นส้มโอจ้า ส้มโอลูกใหญ่ๆ3ลูกนะคะ จ้า นี่โอ้ยดูนะ ส้มโอนี่รู้เลยว่าให้น้องพาว น้องพาวขอบคุณยายหวานด้วยลูก
ขอบคุณค่ะยายหวานที่ส่งส้มโอมาให้หนูค่ะ
จ้า โอ้ ลองฝาหมอก่อนเด้อจ้าโอเคจ้า อันนี้ถูกกันค่ะบ่ได้เปลี่ยนกับผู้ใดเด้อดิเด้อบ่ได้ส่งให้ไผเด้อ เออมองฝานี่ก่อนเด้อโอ้ฝานี่ก็ถือกันจ้ายายหวานโอเคค่ะของแม่ติ๋ว เหลือสองคนนั้นถ้าเพิ่นหลงกันไก่เพิ่นส่งเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้เพิ่นส่งกันเอา <laughs> อ้าว จ้า บ้านยายติ๋วมีแต่หมอใหญ่ใหญ่อีหลีจ้ะเพราะว่าบ้านยายติ๋วเฮ็ดของขายเนาะค่ะเนาะจ้ะก็มี ยายติ๋วก็เอาขึ้นนี่ก่อน มีหม้อสองใบนะคะ นี่ค่ะหม้อสองใบโอ้หม้อสามใบโอ้ยยายติ๋วเว้าผิดหม้อสามใบค่ะ โอ้มีแต่อย่างละสามตัวนี้ส้มโอสามลูกค่ะ ปลาสองถุงค่ะ ผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนค่ะ ขอบบุญขอบคุณ แม่หวานหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งของขวัญปีใหม่มาให้แม่ติ๋วจ้า เดี๋ยวแม่ติ๋วก็มีหยังแซ่บๆก็สิส่งไปหาเด้อค่ะเด้อแม่ติ๋วก็บ่ได้มี ของอีหยังมีค่าหรอกมีแต่ใจเด้อจ้ะใจโอ้ใจคักอีหลีจ้ะแม่ติ๋วนี่ รวยใจรวยน้ำใจเด้อค่ะเด้อแม่หวานนี่แฮงรวยกว่าแม่ติ๋วคักบัดนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆให้ร่วมร่ำรวยๆอยู่เย็นเป็นสุขเป็นหมู่เป็นคู่คุยกันจั่งซี้ตลอดไปจ้าแล้วก็แม่ติ๋วก็ขอขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามา ชมคลิปแม่ติ๋วที่ยายหวาน ช่องแม่หวาน กินง่ายนะคะจ้า กับฮักแพงกันมากกับ 3-4 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะแต่พัดเฮ็ด YouTube จ้า เป็นผู้เฒ่า YouTube นำกันนี่มา ผ่านร้อนผ่านหนาวมานำกัน3 ปี 4 ปีแล้วค่ะแล้วก็ แม่ติ๋วก็จะขอฝากช่องบ้านสวนเลนเรดิโอนะคะคุณย่าแม็กจ้านำไปเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามนำแน่ FC แม่ติ๋วก็ได้ไปหาเพิ่นมาโลดดอกจ้าแล้วก็ บ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะสาวลาวแพรวาพากินพาแซ่บนะคะจ้า ไปเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะจ้า แม่ติ๋วก็มามีมาให้เมืองซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่ของขวัญปีใหม่แม่ติ๋วได้แล้วเด้อค่ะเด้อทุกคนทุกคนจ้า ขอให้คนให้ กะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีนะคะ love love คือเก่าจ้า ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิมนะคะมีหยังก็ส่งให้กันกินคือเก่าจ้าบ๊ายบาย love love จ้า รัก FC ทุกคนนะคะ
กระเป๋าแดงเหลือเท่าไหร่ตังค์ในกระ